ดูบีบีสู้หมูนะครับ ฝึกสู้ <laughs> กระบี่หักไม่ต้องช่วย ไม่ต้องช่วยอยู่เฉยๆ ถ้าเขาให้ช่วยเขาบอกเองถอยมาถอยมา อ้าวโดนหัวร้อนแล้วหนึ่ง ไป หมูนี้กระบี่หักว่ะ แสดงว่าโหด มาดูบีบีน้อยครับเสี่ยวบีบี โอ้ปรับได้แล้ว
ได้700
โอเคไหม700เหลือเท่าไหร่ เกิดแล้วได้ยินเสียงได้ยินเสียง ดึงถอยมา กระบี่หักถอยมาให้บีบีดึง เอาได้อะไรแลกเกิด ได้สำเร็จ ยังไม่ทำอะไรเลยยืนดูเฉยๆ
อืม
แต่ให้ฝึกสเต็ปนู้นเกิดแล้วน้องยิงล่อมาหน้าไม้ก็ได้ พี่จะรอที่4 นาฬิกาของนาล่างขวา เพื่อเติมช่วย
เอ้า
ว้าวครับ
ยิงไม่มา
ยิงธนูต้องเล็งเผื่อสูงชดระยะไกลให้จุดสูงประมาณ
หมดแล้วลูกกระโด
หน้าไม้อะ
หมดเกลี้ยงแล้ว
เวรกรรมงั้นก็อ้อมวงอย่าตัดหน้าเดี๋ยวมันเกิดรั่ว อ้อมวงไปขอบขอบ แล้วตีออกขวา3 นาฬิกา ตีแล้วออกขวาดึงมา กระบี่หักถอยมา ออกมาตรงนั้นก็ได้ อย่าไปอยู่กลางนา ดูสเต็ปบีบีซะก่อนครับเงาครับเงากวนอูอ๋อมีดดับประจัน วนดี
เอ้าเจ็บ
วน เอา วนฟาด
เฮ้ยกดปิดอีกแล้ว โอ้
ใจเย็น
ย
ใจเย็น
ไปกดฟันผ้าทำไมล่ะนะ ตีมันที199มันตีเราทีนึง800
ใจเย็นเย็น กระบี่หักอยากช่วยแล้ว <laughs>
อืม 600กว่า
กระบี่หักแมนทนไม่ไหวไปช่วย
เจ็บ
เวลมันสูงตรงเนี้ยใส่เกราะด้วยนั่นสับแล้วครับลุงมันใหญ่ครับสเต็ป2คน ตายยัง ตายยังโอ้โหฟันคอสวยมากครับบีบีเงาดับพระจันทร์ ได้เท่าไหร่ EXP
1,800
เจ๋ง
เจ็บอ่ะ
ลากันไปก่อนนะครับ สั้นๆ
มันตีทีนึง